สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันเป็นประจำทุกวันนะคะ กับคลิปวิดีโอการสอนในกลุ่มสาระภาษาไทย ของโรงเรียนบ้านแหลมดินหัสนันท์อุปถัมภ์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1สำหรับวิชาภาษาไทยในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับบทที่ 4 ตามหา ก่อนจะเรียนรู้นั้น เราจะมาทบทวนเนื้อหาในบทเรียนที่เด็กๆได้ฝึกอ่านไปนะคะ นักเรียนเปิดหนังสือเรียนขึ้นได้เลยนะคะ หนังสือภาษาพาทีเล่มนี้นะคะ จากนั้นเปิดในบทที่ 4 ค่ะ ตามหา เรายังคงจะอ่านด้วยกันทุกวันนะคะ อ่านกันไปอ่านกันไปเรื่อยๆ มีเวลาก็ฝึกอ่านเขียนตามคำบอกได้นะคะ เด็กๆเปิดในหน้าที่ 35 ค่ะ เราจะมาทบทวนการอ่านนะคะ ตามหา ภูนะคะคุณครูจะดูตามนักเรียนไปด้วย ภูผา หา ออยออยไม่ถูกอ้อย ภูผา หา อ้อย ไป ให้ ใบโบก ใบบัว แต่ ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ภูผา ดอเอนอ เดิน หา ลูกช้าง ภูผา ไปที่ลำธาร ใบโบก ใบบัว เล่นน้ำอยู่ ต่อไปค่ะ เรามาดูกันเลยค่ะ หน้าต่อไปนะคะ หลังจากที่ภูผาไปหาใบบุกใบบัวแล้ว ปรากฏว่าเจอไหมคะเด็กๆไม่เจอนะคะ หาไม่เจอภูผาทำอย่างไรคะ ก็ไปดูที่ลำธารปรากฏว่าใบบุกใบบัวเล่นน้ำอยู่นั่นเองนะคะทีนี้เรามาดูหน้าต่อไปค่ะ ภูผา ผออูกอผูกกรอะกระดออึงอดึง ภูผาผูกกระดึง ทออีทีไม้เอกที่ คอ ใบโบก ภูผา ผูก กระพรอวนอพรวน ภูผาผูกกระพรวน ทออีทีไม้เอกที่ คอ ใบบัว ภูผาผูกอะไรที่คอใบบัวคะ กระดึงนั่นเองนะคะ นี่คือกระดึงเห็นไหมคะเด็กๆกระดึง แล้วก็ภูผาผูกกระพรวนที่คอของใบบัวนะคะ กระดึง ดออะงอดัง ปอโอกอโปไม้ตรีโป๊ก ปอเอกอเปกไม้ตรีเป๊ก กระดึงดังโป๊กเป๊ก กรออักกระพรอวนพรวน กระพรวน ดังกรุงกริ๋ง เวลา ใบโบก และใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบโบกและใบบัวได้ทันที และนี่คือเนื้อหาในเรื่องที่เด็กๆต้องฝึกอ่านนะคะ ฝึกอ่านเยอะๆนะคะลูก ฝึกทบทวนฝึกอ่านเยอะๆ และจะได้อ่านคล่องเขียนคล่องนะคะ ต่อมาเรามาดูสำหรับการเรียนเพิ่มเติมในวันนี้นะคะ นอกจากเนื้อหาแล้วในหนังสือเรียนก็จะมีการอ่านและให้เรียนรู้เพิ่มเติมอยู่เยอะนะคะเด็กๆ เมื่อวานเราก็เรียนเกี่ยวกับการสะกดไปแล้ว วันนี้เราจะเรียนเรื่องเลขไทยค่ะ ซึ่งเด็กๆก็ได้เรียนกันไปแล้วมาดูตัวเลขบ้างค่ะ ตัวเลขอ่านเลขไทยนะคะ ออานออานไม้เอกอ่านลอเอกอเลขทอไอไทย อ่านว่าอ่านเลขไทยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าเลขไทยมีตัวอะไรบ้างนะคะคำนี้อ่านว่าเลขหนึ่งไทย หนึ่งไทย สองไทย สามไทย สี่ไทย ห้าไทย หกไทย เจ็ดไทย แปดไทย เก้าไทย และ10ไทยนะคะ นี่ก็คือตัวเลขอ่านเลขไทย ต่อมาเรามาดูตัวหนังสือค่ะ ว่าในตัวหนังสือนั้นเขียนอย่างไร และนี่คือตัวหนังสือที่นักเรียนจะได้เรียนรู้นะคะ 1ไทย เราก็เขียนไปว่า หอนออึงอหนึ่งไม้เอกหนึ่งนะคะ ต่อมาคำว่าสองไทยเขียนว่าสอองอสอง สามไทยเขียนเป็นตัวหนังสือว่าสออามอสาม 4ไทยเขียนเป็นตัวหนังสือว่าสออีสี ไม้เอกสี่ 5ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือว่าหออาหาไม้โท5 6ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือว่าหออกกอ6 7ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือได้ว่าจอเอกดอ7 8ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือว่าปอแอดอ8 9ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือว่ากอเอาเกาไม้โท9 10ไทย เขียนเป็นตัวหนังสือว่าสออีบอ10นั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรคะ การอ่านเลขไทย คุณครูหวังว่าคงไม่ยากเกินไป เด็กๆก็ได้เรียนไปแล้วนะคะ แล้วก็ฝึกอ่านฝึกเขียนนะคะ ทีนี้ค่ะเรามาดูในส่วนของการบ้านของเรานะคะ ก็อยู่ในหนังสือทักษะภาษานะคะเด็กๆ อยู่ในหน้านี้นะเล่มนี้นะคะ ซึ่งเด็กๆจะต้องไปทำด้วยนะคะ นี่ค่ะ คุณครูจะเปิดให้เด็กๆดูนะคะ ว่าอยู่ในหน้าไหนเอ่ย อยู่ในหน้าที่ 63 นะคะ อยู่ในหน้านี้ละค่ะ การบ้านของเราก็ให้นักเรียนไปดูนะคะว่าลูกโป่งเนี่ยเป็นเลขหรือตัวหนังสืออะไร เช่น นี่คือเลข3ไทยถูกไหมคะ ทีนี้พอเวลาเราจะ พอเขาให้เลข3ไทยมาแล้ว เราก็เขียนตัวหนังสือว่าอะไรคะ แล้วก็เขียนว่า สอ อา ม 3นะคะ คุณครูเขียนไม่ค่อยสวยเพราะเขียนด้วยเมาส์นะคะ ต่อมา ถ้าในลูกโป่งนะคะ เป็นตัวหนังสือเช่นซออีบอ10นักเรียนก็เขียนเลขไทยค่ะ ไม่ต้องเขียนตัวหนังสือแล้ว นักเรียนก็เขียนว่านะคะ10นะคะ เลขคุณครูเขียนผิดนะคะ เดี๋ยวคุณครูขอลบหน่อยนะคะ ลบนะคะ คุณครูต้องเขียนเป็น10ไทยนะคะ10ไทยอย่างนี้นะคะ1แล้วก็0นะคะ10ไทยนะคะ คุณครูเขียนใหม่นะเขียนไม่ค่อยสวยเลยค่ะ เรามาดูนะคะ10ไทยเขียนอย่างไร1กับ0นะคะ0ก็จะแบนๆหน่อยนะคะ โอเคค่ะ นี่ก็คือวิธีการทำการบ้านนะคะ ถ้าเขาเขียนเลขไทยมาแล้วเราก็เขียนตัวหนังสือ ถ้าเขาเขียนตัวหนังสือมาเราก็เขียนเลขไทยนะคะนักเด็ก วันนี้คุณครูขอจบการสอนเรื่องบทที่ 4 แล้วก็ตัวเลขไทยเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่กับคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย